เดี๋ยวดอยลงคลิปทอนนี่หัวแตกเลยวะเนี่ย ทอนกลาง <laughs>
ひな祭りの桜餅が大好きでした。
เดี๋ยวนี้ดอยไม่ได้พากฮอนนะครับ
桜差し。まあ、スネークちゃんが絶好調ですわ。
ทำไมเวสตัวความไววะไม่เข้าใจ
桜織。
มันกลับทันไหมเนี่ย
しみったれた花火ですこと。もっと盛大にしなくては。妖怪と契約しているからといって、彼らと同じ側に立っているとは限りません。
กูจะเล่นโซลิเวอร์ได้ปะวะ <laughs> กูจะโดนบินตายไหม เอานะ Doyser ชีวิตมันก็มีครั้งเดียว
蛇のひな祭りは毎年は晴れ。
Dragon and Slayer have appeared.
桜差し。
First blood.
แตก
クイレン様のためならどんな犠牲も惜しみませんわ。ひな祭りの桜餅が大好きでした。
แตกแล้วโอ้โหโดนทุบไปงั้น รอยก็เฮียแล้ว
An ally has been defeated.
สวยมาก
蛇の突撃。
พลิกเลยเหรอ
桜差し。妖怪と契約しているからといって、彼らと同じ側に立っているとは限りません。
まあ、スネークちゃんが絶好調ですわ。
ใช่ต้องออกเคลียร์ด้วย <laughs> จัดไปรองเท้าที่เร็วไปไม่ใช่ ไหนมึงก็
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
彼らと同じ側に立っているとは。
คือเมื่อกี้ skill ไม่ skill cooldown เว้ยก็เลยไม่โดดไม่ใช่กูจ้องจะ skill อยู่นะเว้ยกู skill cooldown
クイレン様のためなら
ส่วน เอนดอร์คือคิด
どんな
ไปนู่นแล้วว่า
惜しみません。
เฮ้ยมันจะ skill แล้วมันจะ skill แล้วหลบเร็วหลบเร็วหลบเร็ว กูคือมันไม่รู้ว่า skill cooldown <laughs> ก็กี้รอจน skill มันหมดแล้วเนี่ย นี่ถ้าเรา skill cooldown ได้อาจจะ skill ไม่โดนก็ได้นะเพราะว่าเมื่อกี้ได้อาจจะรีบใช้ skill cooldown ไงก็เลยแบบ ไม่มี skill ใช้ครับ ไม่มี skill ใช้
You have defeated an enemy. You have been
แรงยังไงทอนยิงแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแรงนั่นน่ะทอนเมื่อกี้ทอนบิวนี้มาทอนทารอน
始まりですよ。
หรือกูบาง <laughs> มีสองอย่างกูจะบางก็ได้
Dragon has been defeated.
You have been defeated.
แตก อย่างกูได้เล่นวะ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
しみったれた花火ですこと。もっと盛大に。
Shut down. You have defeated an enemy.
ดีนะกูสะบัดนิ้วโดน
An ally has been defeated.
ひな祭りの桜餅が大好きでした。
กูเฮียเกือบตาย
クイレン様のためなら。
You have been defeated.
โดนแม่งทุบเข้าบ่อเลยสัสเอ้ย
You have defeated an enemy.
มีคนหิวเลย
クイレン様のためならどんな犠牲も惜しみませんわ。蛇の突撃。
Enemy ultimate. Your tower has been destroyed.
ひな祭りは毎年祝うことができるが、こんなチャンスはまたとありません。
ทอดแม่งเกิดจัดเลยวะ
Your tower has been destroyed.
蛇の導き。
เอาวะยางก็จะโชว์แล้วไหวปะมันจะไหวปะดูจากเลขเจไม่ไหวเฮ้ยเฮียทีนึง
Enemy onslaught.
と契約しているからといって、彼らと同じ側に立っているとは限りません。蛇の突撃。
skill ไม่ทันเฉยๆโอเคลาก่อน
You have defeated an enemy.
เอาไหมเอาได้ไหม
Double kill. Your team has destroyed a tower. Triple kill.
スネークちゃんは
จะได้กูไม่นิ่ม
まだ満足していないようです。
ไม่ต้องบอกว่ากูนิ่มแต่กูไม่เบา <laughs> กูไม่ได้เบาแบบที่มึงจะเดินมาทำอย่างนั้นได้ เฮีย
Team has destroyed a tower.
แรง แรง ผมแรงแบบผมตีหัวเลย นี่ รู้ไหมให้รู้บ้างว่าแม่ตีแรงขนาดไหนโหเขาให้
ฉันขอบัฟนะ
ล่าสุดกูโดนหยานขโมยบัฟรัวๆเลยวะ นี่ก็ต้องเป็น
この舞はパーティーの余興ですわ。
ป่าหม้อบัฟนี่ไง ภาค 2การสอนเล่นไปเลย
祭りの桜餅が大
ไม่ใช่สอนเล่นแต่บิวนี้มันแบบเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มันใช้เล่นจริงไม่ค่อยดีหรอก แต่มันเล่นได้ไง อุ้ยเหี้ยมันเอา
Been defeated.
ตายเลยวะ
Bloodbath.
เอาหยานกูโชว์แล้ว
パーティーはまだ始まったばかりですわ。
An enemy has been Defeated.
อุ้ยเอาว่ะหยานกูยังโหด หยานกูโหดหรือเอ็นดอร์เขาไม่โหดวะยังมีอยู่2สมมติฐาน กูเห็นโดน Solo 2รอบมาด้วยกูเลยไม่แน่ใจว่า
An ally has been defeated.
ยังไง
Your team has destroyed a tower.
妖怪と契約しているからといって、彼らと同じ側に立っているとは限りません。
พี่จะเล่นยานไหม ก็เล่นเท่าที่ต้องเล่นนะครับ
Dominating.
スネークちゃんはまだ満足していないようですわ。
Your team has destroyed a tower. Legendary! Shut down! Ultimate!
สุดยอดว่ะไอเทมที่ fighter ไม่มีทางออกเคียว กูออกชิ้น ออกอย่างไว โอ้ย
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
ひな祭りは毎年祝うことができるが、こんなチャンス。
An enemy has been defeated.
รังแห่งเคียวอะพิตตี้เคียวมาแล้วไม่ใช่
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้เกี่ยวเฮียอะไรกันเลย โอ้ย โอ้ยเหรียญทองสัญญาไม่เหรียญแชร์ไม่ได้ใช่30 เปอร์โหดเกินเนี่ยแต่ช็อตนั้นฮาจริงช็อตนั้นแม่งถ้าเป็นบิวปกติอะแพ้แล้วแต่บิวนี้สู้ได้บิวนี้แบบแรงอะแรงแรงแรงมากแรงแบบเอเรนดอร์งงบิวสีแดงแดงปัดเลยเอาไว้โยนนะเอาไว้โยนบิวเนี้ยใช้เล่นจริงไม่ได้ ครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน